บอสชาตรีเตือนรถถังครั้งนี้อย่าให้น้ำหนักมีปัญหา สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับบอสชาตรีนะครับล่าสุดนี้ก็ได้ไลฟ์สดนะครับก็พบปะแฟนมวยนะครับหนึ่งในประเด็นนะครับนั่นก็คือบอสนี่พูดถึงรถถังนะครับการที่รถถังทำน้ำหนักไม่ได้และก็ทำให้เสียเข็มขัดแชมป์ไปนี่ก็ถือว่ามีปัญหานะครับแต่ไฟต์นี้นะครับในการเจอกับทาเครุนะครับบอสชาตรีย้ำนักย้ำหนานะครับว่ารถถังห้ามพลาดนะครับเราก็มาฟังเสียงของบอสชาตรีกันครับว่าพูดถึงรถถังอย่างไรบ้างนะครับ
รถถังเขาอายด้วยนะเขาไม่ดีใจดิเขาเป็นแชมป์โลกแล้วก็เขาเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็ เขาไม่ผ่าน3-4ครั้งเป็นไปได้ไงเข้าใจป่ะ เขารู้สึกตัวเองมันไม่ดีด้วยนะแต่สำหรับผมไม่ดีไม่สบายใจนะมันแบบ ทำไมเราจะ จ่ายราคาแพงที่สุดถ้าเกิดเขาจะ ทุกไฟจะไม่มีไม่ชั่งน้ำหนัก พลาดน้ำหนักใช่ไหมไอ้นี่สำคัญไอ้บอกทุกคนนะแล้วรถถังไง you ดูอยู่ป่ะไอ้รักอยู่นะแต่ you ต้องเข้าใจนะ 100% เด็ดขาดกับเทเกรุห้ามพลาดนะห้ามพลาดไฟนี้มันใหญ่มาก ต้องเป็น professional อันนี้เป็น the best of the best เราต้องเข้าใจ ตอนเราดูเดวิดเบคแฮมเราคริสเตียโนโรนัลโดเราดูเดฟไลโอเนลเมสซี่เราดู นักกีฬา best of the best ที่กีฬาอื่นใช่ไหม เขาไม่พลาดอย่างนี้ เขา มีตัวแบบเขาเป็น the best of the best เขาต้องมีคือแบบ ไม่ใช่อวดดีแต่ตอน you best of the best นะ you ต้องมี ความ how do you say excellence
ความยอดเยี่ยมความแบบคือ
ความยอดเยี่ยมตัวเอง
ความรับผิดชอบ
อ๋อใช่ใช่ต้องรับผิดชอบแบบแฟนๆจ่ายเงินแล้วก็ดูอยู่แล้วก็แบบอยู่ต้องเข้าใจมันไม่ใช่เกม มันแบบ ถ้าเกิดอยู่เป็นระดับซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเป็นฮีโร่อยู่ต้องมีรับผิดชอบแฟนๆรักอยู่แล้วก็ อยู่ต้องอย่างน้อยที่สุดนะอย่างน้อยที่สุดทั้งน้ำหนัก ต้องเป็นเป๊ะ
ก็ชัดเจนแล้วนะครับสำหรับบอสชาตรีนะครับก็เป็นห่วงเรื่องน้ำหนักของรถถังนะครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับรถถังก็มีปัญหาเรื่องการทำน้ำหนักนี่ในรุ่นฟลายเวทนี่ถึง2ครั้งติดเลยนะครับจนทำให้ตัวเองเสียแชมป์นะครับและครั้งนี้นะครับบอสก็เตือนนักเตือนหนานะครับย้ำเลยนะครับว่ารถถังเองนะครับต้องทำให้ได้นะครับจะพลาดไม่ได้นะครับเพราะนี่เป็นไฟที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นไฟระดับโลกนะครับแฟนมวยนี่ทั่วโลกนี่รอดูเขากับทาเครุนะครับฉะนั้นนะครับรถถังเองนะครับต้องมีความรับผิดชอบให้มากกว่านี้นะครับแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่ารถถังเองนะครับก็คงนำข้อผิดพลาดนะครับจากไฟ2ไฟที่แล้วนี่นำมาปรับปรุงนะครับในเรื่องการทำน้ำหนักนะครับดูว่าไฟนี้นะครับรถถังจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับและบอสชาตรีก็ย้ำเลยนะครับว่าห้ามนะครับห้ามมีครั้งต่อไปนะครับรถถังก็ขอให้ ดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ควบคุมน้ำหนักให้ได้ตามเกณฑ์ตามที่บอสชาตรีบอกนะครับ อันนี้นะครับเราก็รอดูนะครับว่ารถถังจะทำน้ำหนักได้หรือไม่นะครับ นี่ก็คือข่าวสารนะครับที่บอสชาตรีนะครับได้ไลฟ์สดนะครับพบปะแฟนเพจนะครับในเมื่อคืนนะครับ ก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ @py24 นะครับ @py24 ฝากไว้ด้วยครับ